ไม่ก้มหลังนะไม่ค่อมหลังแบบนี้นะครับแล้วก็เอียงคอไปด้านตรงข้ามเอามือนะมาจับศีรษะแล้วก็ดึง ให้มันตึงมากขึ้น เอาศอกเหมือนศอกจะไปชนกันทางด้านหลังแบบนี้ เห็นไหมปึ๊บครับใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะทำท่าพวกนี้ช่วยได้เยอะเลยครับแฟนเพจทุกท่านครับมีอาการปวดสะบักด้านในตรงนี้นะแล้วปวดรอบๆเลยนะครับไม่ได้ปวดแค่ตัวข้างในอย่างเดียวนะรอบสะบักบางคนร้าวลงมาแขนบางคนปวดรอบๆหัวไหล่ด้วยวันนี้ผมมาสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณรอบๆสะบักเลยนะเน้นทีละมัดแบบเน้นๆเลยนะถ้าใครที่มีอาการอยู่ลองเอาไปใช้ดูสักอาทิตย์หนึ่งมันน่าจะดีขึ้นนะครับวิธีนี้จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อทีนี้เราเริ่มทีละมัดนะครับผมจะสอนประมาณ9ท่าเลยนะดังนั้นใครที่ทำท่าไหนได้ก็ทำทำท่าไหนไม่ได้ก็ข้ามไปท่าต่อไปนะครับวิธีการนะ นั่งหลังตรงๆแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ให้วอร์มไหล่ก่อนวอร์มไหล่คือหมุนไหล่ หมุนไหล่ให้ไหล่มันแบบ flow ดีๆก่อนนะครับหมุนไหล่ทางด้านข้างแบบนี้สองข้างไปเลยเวลาถ้าปวดคอบ่าไหล่เนี่ยแนะนำว่าควรจะต้องทำทั้งซ้ายทั้งขวา เพื่อเป็นการบริหารนะครับ10 ครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการยืดกล้ามเนื้อแล้วนะเราจะเริ่มจากกล้ามเนื้อข้างบนกับ upper trapezius ก่อนนะวิธีการนะครับเอามือนะจับไปที่เตียงข้างล่างนี้หรือว่าเก้าอี้ก็ได้นะจับขอบเก้าอี้นะครับหรือจะเอามือไขว้หลังก็ได้หรือจะนั่งทับมือก็ได้แล้วแต่เลยนะจับปุ๊บตัวตรงๆนะครับไม่ก้มหลังนะไม่ค่อมหลังแบบนี้นะครับแล้วก็เอียงคอไปด้านตรงข้ามเอามือนะมาจับศีรษะแล้วก็ดึง ให้มันตึงมากขึ้นเวลายืดเนี่ยยืดค้างนะครับหายใจเข้าลึกๆนะเวลายืดก่อนยืดหายใจเข้าลึกเวลา ดึงเนี่ยหายใจออกยาว ให้ได้20วินาทีนะครับ20วินาที ถ้าใครทำไม่ไหวมันปวดตึงมากก็ไม่ต้องทนนะแต่ใครไหวก็ประมาณสัก20ก็ได้3เซตนะฮะ ทำแต่ละมัด3เซตก็พอ ยืดแบบนี้เราจะยืดก่อนนอนนะครับแล้วก็ยืดตอนที่เราจะพักนะถ้าเป็นยืดก่อนไปทำงานเนี่ยไม่ต้องยืดนานมากสัก10วิ5วิก็พอนะไม่งั้นเดี๋ยวเมื่อยทั้งวันเลยนะครับโอเคเปลี่ยนข้างนะเหมือนกันเลยหลังตรงแล้วก็เอียงคอ แล้วก็ดึง ค้างไว้ทำทั้งสองข้างนะครับมันถึงจะได้ผลดีนะครับใครที่ทำข้างเดียวเนี่ย มันจะ ได้ผลไม่ดีเท่า มันจะเสริมกันนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อสองฝั่งส่วนใหญ่มันจะตึงและแค่จะตึงมากตึงน้อยเท่านั้นเองนะครับข้างไหนใช้เยอะตึงเยอะ นะครับข้างไหนแข็งแรงกว่าตึงน้อยกว่าอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะพอได้เนาะแล้วก็ยืดสัก20วิผมทำแบบ เร็วๆนะฮะจะได้มันก้าวท่ามันจะเยอะ <laughs> โอเคนะ ท่าที่1ไปแล้ว upper trapezius ต่อไป levator นะ levator เหมือนกัน ยืดข้างนี้ก่อนหันหน้าไปด้านตรงข้ามคอตรงๆหันหน้าด้านตรงข้ามก้มคอลงเอามือจับศีรษะเหมือนเดิมเลยดึงยืดค้างครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปแล้วก็ผ่อนนะครับหันหน้าเอียงก้มนิดนึงนะศีรษะ ดูที่ศีรษะนะครับตัวที่ตึงจะตึงตรงนี้นะครับมันจะตึงตรงนี้นะถ้าเห็นกล้ามเนื้อจะขึ้นเป็นลำเลยแต่ levator เนี่ยอยู่ใกล้สะบักมากนะครับ ใครที่แบบชอบไปนวดหรือว่าชอบนวดตัวเองอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ถึงเนี่ยทำตามพวกนี้ได้นะครับข้างนี้เราจะยืดฝั่งนี้หันหน้าไปด้านตรงข้ามก้มคอลงนะครับดึง ปึ๊บมือก็จับ ดึงสะบักไว้ drop สะบักลงเกาะไว้ แบบนี้ค้างไว้20วินาที3เซตเนาะ พอได้ไหม โอเคแบบนี้นะครับ ใครมีอาการกด1เลยนะจะได้รู้ส่วนใหญ่เราจะเป็นออฟฟิศซินโดรมเนาะทีนี้ต่อไปก็จะเป็น rhomboid ที่อยู่ทางด้านใน ตรงนี้นะครับ rhomboid rhomboid ทำไงผมแนะนำให้ stretch เขาก่อนเลยนะ หดเขาก่อนเกร็งเขาก่อนนะเกร็งคือดึงสะบักเข้าไปชนกันปุ๊บแล้วก็ยกแขนขึ้นค้าง1 2 3 4 5ผ่อนกลับมาปึ๊บใหม่ เอาศอกเหมือนศอกจะไปชนกันทางด้านหลังแบบนี้ เห็นไหมปึ๊บตึงมากบี้มันเข้าไปอีกยกแขนขึ้น แบบนี้ สัก3เซตพอโอเคนะครับอีกที่หายใจออกยาวฟึบฟึบแบบนี้ นี่คือ rhomboid ทางด้านหลังมันถูกกดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะยืดออกแล้ววิธีการยืดเอามือประสานกันเหยียดไปข้างหน้า แบบนี้ อันนี้ยืดทั้งสองฝั่งเลยนะ หายใจออกยาวๆค้างไว้20วินาทีนะครับ ค้างไว้20วินาที แล้วก็ผ่อนกลับมาปึ๊บยืดออก ยืดก่อนนอนจะทำให้หลับสบายนะครับพวกนี้ดีมากเลยนะ โอเค3เซตเหมือนกันอันนี้ไม่ต้องทำซ้ายขวานะ ตึงๆเลยยืดไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ตรงสะบักมันจะยืด มากเห็นไหม ดูออกไหม เนี่ยทางด้านหลัง ตรงลำบอยยืดออกเยอะเลยนะครับ ต่อนะทีนี้จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่เอวขึ้นมาที่สะบักนะก็จะไปขึ้นมาที่แขนนะวิธีการนะครับเขาเรียกว่า latissimus dorsi นะเหยียดแขนออกไปข้างหน้าแบบนี้ปุ๊บยกแขนขึ้น สุดนะแล้วยืนเลยก็ได้ยืนอย่างนี้นะครับยืนนะเสร็จแล้วเราอยากจะยืดฝั่งนี้ใช่ไหมอันนี้ยืดแล้วล่ะแต่ว่ามันจะยังไม่ตึงมากเท่าไหร่เรายืดฝั่งขวาก่อนนะเอียง ไม่ก้มแบบนี้นะครับ ให้เอียงตัวนะเอียงตัวอึ๊บ แบบนี้ พยายามยืดให้สุดนะครับสุดแขนเลยนะ ถ้าอยากให้ตึงมากขึ้นเอามือจับข้อมือตัวเองนะสมมติเรายืดฝั่งนี้นะ ยืดสุดปุ๊บ ดูออกไหมครับสีข้างเราเนาะถูกยืดเนาะ โอเคอันนี้สี่มัดแล้วนะ ได้ไหมพอได้ไหมนี่ ดูอีกข้างหนึ่งยืดเสร็จเหงื่อแตกเลยเนี่ย <laughs> ยกออกไปดึงข้างนี้นะครับแล้วก็ยกแขนขึ้นแล้วก็เอียงปุ๊บแค่นี้เอง นะครับพอได้เนาะนี่สำหรับกล้ามเนื้อรอบๆสะบักเลยนะกล้ามเนื้อพวกนี้เกี่ยวกับสะบักกับไหล่ทั้งหมดเลยครับใครที่ปวดไหล่ปวดสะบักถ้าทำท่าพวกนี้ได้จะดีมากนะครับไม่บิดตัวนะแบบนี้ผิดนะครับต้องตัวเอียงไปทางด้านตรงๆเลยนะตรงๆขนานเลยอ่ะไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้ มันถึงจะตึง โอเคเนาะ พอได้นะครับ ว้าว นี่เหงื่อออกแล้วพอได้ไหมมีใครทำตามไหมทำตามกด1ให้หน่อยเอ้ยกด2ให้หน่อยครับทีนี้มาดูอีกอันนึงที่เจอบ่อยก็คือทางด้านใต้สะบักตรงนี้วิธีการนะเอามือจับที่ ตรงนี้นะครับ จับแบบนี้นะเราจะยืดกล้ามเนื้อที่อยู่ใต้สะบัก พวกนี้นะครับกลุ่มด้านล่างนะเป็นพวกเทเลสเนาะ ดึงไปข้างหลังแบบนี้เลย ค้างไว้ นับ1ถึง20เวลายืดทับนับ1ถึง20 3ถึง5เซตก็พอนะครับแค่นั้นกล้ามเนื้อก็คลายแล้วนะครับถ้าใครมันตึงมากเราก็ทำบ่อยๆเอาโอเคไหม นะครับปึ๊บอันนี้ข้างขวา จับงี้ จับงี้แล้วก็ยืด ดึงไปข้างหลัง พอได้ไหมครับ ได้นะโอเคเปลี่ยนข้างนี่ หลับสบายแน่นอนครับใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะทำท่าพวกนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ หรือว่าปวดคอบ่าไหล่เนี่ยได้เลยนะพวกนี้ นะครับ ยืดบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมเพิ่มความแข็งแรงบริหารไปด้วยจะช่วยได้เยอะ นะสำหรับช่วงแรกๆมันปวดมากแล้วก็ใช้การยืดพวกนี้ก็จะช่วยได้ดีนะครับประมาณนี้นะครับ จะยืดตรงนี้นะ ปุ๊บ พอละเท่านี้เองนะเสร็จแล้วเราจะยืดที่บริเวณหน้าอกหน้าอกเนี่ยเกี่ยวเพราะว่าหน้าอกเนี่ยจะดึงให้สะบักมันมาข้างหน้า เวลาเราไหล่ห่อเห็นไหมสะบักด้านหลังมันจะเปิดนะวิธีการเอามือ ประสานไปข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ยกมือขึ้นแบบนี้อ่ะผมยืนนะโทษนะแบบนี้ ก็ยืดหน้าอกนะครับ แบบนี้ส่วนล่าง หน้าอกตึง แค่นี้แล้วก็หายใจ ออกยาวๆ เวลายืดไม่ต้องพูดแบบผมก็ได้นะครับกล้ามเนื้อมันจะเกร็ง <laughs> ถ้าเราเวลาเรายืดเราก็หายใจออกยาวๆฝึกหายใจไปด้วยถ้าใคร control การหายใจฝึกควบคุมการหายใจไปด้วยมันจะเยี่ยมมากเลยแล้วกล้ามเนื้อมันจะคลายได้ดีกว่านะอันนี้ก็จะทำได้ทั้งสองข้างเลยซ้ายขวา โอเคไหมครับพอได้เนาะ ประมาณนี้นะไปหมดละเหลือเน้นๆกล้ามเนื้อรอบๆสะบักเลยทีนี้จะเป็นกล้ามเนื้อที่พิเศษมาก ทีละมัดนะเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อเหนือสะบักนะวิธีการใช้มือนะครับมาจับที่ตรงนี้ แค่นี้ค้างไว้ นับ1มันจะตึงบริเวณนี้2 3 4 5 6 7ไปถึง20 สำหรับแขนขวาเอาลง อันนี้แขนขวาผมนะ มือไขว้ใครทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะเอาเท่าที่ได้นะครับตึงไม่ต้องเอียงคอนะเราไม่ได้ยืดที่คอเรายืดสะบักนะครับเรายืดสะบักแล้วตอนนี้สะบักถูกยืดจนตึงมากนะครับ โอเคเปลี่ยนข้างสิอีกข้างนึงทำได้ไหมได้เหมือนกันแบบนี้ นะครับยืดตรงนี้ เห็นไหมฮะ ใครที่ปวดฝั่งไหนเราก็เน้นยืดฝั่งนั้นนะครับยืดฝั่งนั้น โอเค อึ๊บ ไหล่ติดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยปวดรอบๆสะบักได้หมดเลย ดังนั้นท่าบริหารมันจะเยอะมากถ้าใครที่ทำได้ครบทุกมัดเนี่ยจะดีมากแต่ว่าถ้าจำไม่ได้ก็เน้นมัดท่าที่มันทำได้ง่ายนะโอเคยังไม่จบยังเหลืออีก2ท่าเน้นๆเหมือนกันดูนะทีนี้จะเป็นกล้ามเนื้อส่วน ใต้สะบักใต้สะบักเมื่อกี้บนสะบักทีนี้ใต้สะบักวิธีการทำเหมือนไก่เลย เต้นท่าไก่เอามือไขว้หลังแบบนี้ แบบนี้นะครับแถวแถวเอวนะแล้วก็ บิดไปข้างหน้าแบบนี้ แล้วโก่งหลังให้ตึง โก่งหลังให้ตึง หลังค่อมอ่ะค่อมหลังให้ตึง เราจะนั่งนะ ปกติเราจะนั่งแบบนี้แล้วค่อมหลังจะตึงมากนะฮะดูแบบนี้นะผมนั่งค่อมหลังให้ดู เอามือไขว้หลังปึ๊บ ดันไปข้างหน้าค่อมหลังอย่างนี้ ส่วนใหญ่นักกายภาพก็จะสอนไม่เกินนี้แหละฮะถ้าเอ็กซ์ไซส์ของupper back นะมันก็จะมีประมาณนี้ที่เน้นๆนะนอกนั้นก็จะเป็น advanced ละนะครับอันนี้คือ basic เลยนะครับซึ่งถ้าคนไข้ทำได้เนี่ยมันจะเยี่ยมมาก โอเคไหมอันนี้คือใต้สะบัก นะใต้สะบักโอเค เสร็จแล้วสุดท้ายครับท่านี้ยากสุด ซึ่งเดี๋ยวดูนะว่าจะทำได้ไหมอ่ะเริ่มจากเป็นกล้ามเนื้อในรักแร้ เป็นกล้ามเนื้อในรักแร้วิธีการนะ ตั้งศอกขึ้นมาแบบนี้ ตั้งศอกขึ้นมาอย่างนี้ นะครับข้อมือประมาณนี้นะใช้มืออีกข้างนะช้อนข้างล่าง มือข้างช้อนข้างล่างอย่างนี้ก่อนนะ มือนะจับมานี้แล้วก็ จับที่ฝ่ามือหงายมืออย่างนี้ นะแค่นี้นะครับแค่นี้แล้วบิดดึงมือให้มันลงมาอย่างเงี้ย ดึงมือลงไปอย่างเงี้ยตึงแล้วนะจะตึงในนี้เลยครับนี่ตรงนี้ เรียกว่า subscapularis เนี่ยคนที่แบบกางแขนไม่ค่อยขึ้นเนี่ยมัดนี้ต้องถูกยืดนะครับควรจะต้องยืดบ่อยๆตั้งศอกขึ้นหักข้อมือมือสอดมาจับตรงนี้แล้วยืด ค้าง เวลายืดถ้าปวดก็ไม่ต้องทนนะครับเอาเท่าที่ได้นะหายใจออกยาวๆ ค้างทีนี้ถ้าอยากให้ตึงมากขึ้นทำไง อยากให้ตึงมากขึ้นเราบิดตัวไปข้างหลัง ตึงนะ ค้าง มีใครทำอยู่ไหม มีนะโอเคทำไปด้วยกันครับใครที่มีอาการปวดสะบักปวดไหล่ไหล่ติด สแคปปวดรอบๆสะบักด้านหลังปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมทำพวกนี้ นะถ้าทำได้สักอาทิตย์2อาทิตย์นี้รู้เรื่องเลยนะครับ ได้แน่นอนนะต้องปวดต้องดีขึ้นน่ะอย่างน้อยๆไม่หายก็ดีขึ้นมากอยู่โอเคนะพอได้เนาะโอเคนะครับประมาณนี้ฟึบผ่อน20วินาทีเหมือนเดิม3เซตพอ นะแต่ถ้ามันตึงมากมันโดนมากก็5เซตได้ประมาณนั้นก่อนเช้ากับเย็น พอเราเริ่มดีขึ้นเราก็เช้ากับเช้าอย่างเดียวหรือเย็นอย่างเดียวก็ได้นะพอได้ไหม โอเคข้างนี้ล่ะทำไงเหมือนกันเลยครับ ตั้งแขนขึ้นมาอย่างนี้ก่อนหักข้อมือลงมือช้อน จับป้าบ ปิด เดี๋ยวไม่ต้องบิดเดี๋ยวดึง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 ลงมา เดี๋ยวตั้งเหมือนมือมันอย่างเงี้ยเหมือนมืออย่างเงี้ยแต่ใช้แขนช่วยระวังเจ็บไหล่นะครับถ้าพวกนี้ทำเจ็บไหล่ได้นะระวังนิดนึงผู้สูงอายุเกิน60ขึ้นไปถ้าพวกนี้อาจจะทำให้ไหล่ฉีกเนาะระวังนะครับทำเบาๆนะค่อยๆทำแต่ถ้าใครที่อายุสัก30 20นะ40เอาเลยได้ทำได้ โอเคไหม
ถ้ายากคนทำไม่ค่อยได้
ทำยากใช่ไหมท่านี้ยากผมเนี่ยแตกหมดแล้วเนี่ย <laughs> ผมไม่ใช่ครูโยคะนะครับบอกไว้ก่อน <laughs> อันนี้สอนแบบนักกายภาพสอนนี่แหละแบบนี้นะ แล้วอยากให้ตึงทำไงบิดไปข้างหลัง โอ้ยตึงเจ็บระวังนะครับจะเจ็บมากแล้วฉีกถ้าฉีกนี่รักษาอีกนานเหมือนกันนะระวังนะค่อยๆทำเบาๆนะครับบางคนเขาจะใช้เชือกนะดึงอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวไว้วันหลังผมจะเอาเชือกมาทำให้ดูทำอย่างนี้แค่นี้ก็ตึงละแค่นี้ก็ตึงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ตึงละถ้าใครที่แบบยกไม่ไหวโอเคนะสุดท้ายหมุนไหล่คืนครับวอร์มพอแล้วเห็นไหมผมถึงบอกว่าต้องวอร์มไม่งั้นแบบกล้ามเนื้อฉีกมันไม่พร้อมนะแล้วเราทำทุกวันครับ เช้าเย็นสำหรับคนที่ปวดคอบ่าไหล่ตอนเช้าไม่ต้องยืดเยอะตอนเย็นน่ะเน้นหน่อยเพราะว่าก่อนนอนเดี๋ยวกลางคืนเราจะได้นอนหลับสบาย ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครมีคำถามมีข้อสงสัยก็สอบถาม ที่ inbox Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่นี่นะครับหรือว่า LINE ของเรานะ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับส่วนใครที่อยากรักษาทางกายภาพบำบัดนะมีนักกายภาพบำบัดเฉพาะทางเนาะเฉพาะทางกายภาพบำบัดนะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 คลินิกอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็มี2สาขานะครับแล้วก็กำลังจะเปิดที่รามคำแหง 21 นะครับฝากไว้ด้วยครับเดือนพฤษภาเนาะ1พฤษภานะครับรามคำแหง 21 ครับใครที่สนใจก็สอบถามได้นะครับที่เบอร์หมายเลขเมื่อกี้เลยส่วนใครอยากให้เราสอนเรื่องอะไรมีอาการปวดแบบไหนคอมเมนต์ข้างล่างนะตามอ่านดูคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าถ้ากดไลค์กดแชร์แสดงว่าคุณมีปัญหาเดี๋ยว Facebook มันก็จะดึงเอาคลิปหรือว่าอะไรแบบนี้มาให้ทุกท่านติดตามได้รับชมรับฟังแล้วก็บริหารทุกวัน <laughs> โอเคครับวันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil,
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.